สบายดี สบายดีเนาะ เรามาต่อกันกับ อ่า อี พี ที่แล้วก็คือต่อกับวิดีโอที่แล้ว หลังจากที่เราขุดขุม ขุดขุม เจาะรู เจาะรูที่ดังไฟเนาะ เนาะ ลืมสบายดีเนาะ สบายดีทั้งพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย หลังจากที่เราเจาะขุมจูด เจาะขุมจูด อ่า อยากขุดเตาแล้วเนาะ แล้วก็ขุดขุมที่ดังไฟเข้าเตา จะขุดลึกกว่า อ่า ขุดลึกกว่าเตาเผาประมาณ ยี่สิบหาสามสิบ เซนติเมตรเนาะ แล้วก็ไอ้ท่อควันเจาะรูแปวออก ก็ประมาณ ยี่สิบหาสามสิบ เซนติเมตรคือกัน จากนั้นเราก็โป้ ตัวนี้ก็โป้ขึ้นแล้วเนาะ มันยังบ่สำเร็จ ยังสิได้เอาอันนั้นมาแลดอยู่ เพราะว่ามัน มันแตกเหิบแล้วสิพยายามให้มัน มันแห้งก่อนเนาะ เราก็สิค่อยโป้ โป้ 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 รดน้ำไป แล้วก็เอาฟืนลงบัดนี้นะ แล้วก็เอาฟืนลงได้แน่เนาะ ที่จริงตอนเฮ็ดเตาทีแรกนี่ เพราะว่าอันดินที่เราโป้ยังบ่ทันแห้งเนาะ อยากให้ อ่า จูดเป็น เป็น เป็นฟืน ฟืนดิบ อยากให้จูดเป็นฟืนดิบจะดีกว่า ถ้าว่าหลังจากเราโป้แล้ว แล้วเราเผาเลย อยากให้จูดเป็นฟืนดิบเนาะ เพราะว่ามันจะนานไหม้ แล้วมันจะเฮ็ดให้ อ่า อ่า เตานี่แข็ง แต่ว่าอันนี้เรา เราบ่มีฟืน ฟืนเปียกเนาะ ฟืนดิบ เราเลยมีแต่ฟืนแห้งอยู่แถว แถวบ้านแถวที่เรานี่ เราก็เลยว่าใช้ฟืนแห้ง แต่เราจะปะให้ อ่า แต่เราจะปะให้มันแห้งก่อนจักสองสามมื้อ ตัวนี้หากะโป้แล้วมื้อวานนี้ เราก็เลยสิปะให้มันค่อยๆแห้งก่อน แล้วเราสิพยายามซอกไม้ฟืนแห้งหรือว่าฟืนดิบใส่ต่อปนกันเนาะ แล้วบัดแล้วหลังจากจูด ฮอดตอนจูดเราจึงสิมา มาบอก หรือว่ามาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปให้เบิ่งต่อ อันนี้เรามาเบิ่งรอบๆ เราปะไว้เนาะ เรายังบ่ทันได้แลดได้หยัง มันก็สิ อ่า เป็นมะโลกโปกเปกแด่ ก็สิเป็นมะโลกโปกเปกแด่เนาะ วันนั้นบัดแล้วเราก็สิค่อยจูด แล้วบ่อนใดมันผิวมันหยังมันลมควันออก เราก็สิได้โป้ได้ตาบไป นี่ให้มาเบิ่งขุม ขุมจุฟืน ขุมจูด ตอนนี้เราสิบ่ได้ อ่า เน้นแบบว่า จุไฟไปเนาะ บ่ได้เน้นแบบว่าจุไฟไป บางเทื่อพื้นบ้านเขาเจ้าจะเฮ็ด เอ่อ แปลวน้อยๆ เฮ็ดแปลวน้อยๆ เฮ็ดรูน้อยๆ เพื่อจะจุไฟไป เพื่อจะจุไฟไปให้มันจูด ให้มันไหม้ฟืนอยู่ทางในหั้น หลังจากนั้นแล้วก็ปิดเนาะ แต่ในความเป็นจริงแล้วตามหลักวิชาการแล้ว ก็คือเราอยากให้มันไหม้เบิดเนาะ ไหม้แล้วก็ไหม้เสมอกัน เราต้องแม่นลม ลมหมายถึงจูดเอาอุณหภูมิ ให้อุณหภูมิมันเข้าไป อุณหภูมิมันเข้าไปแล้วมันจะไป ไปวนเวียน วนเวียน วนเวียน คือเราใส่อันนี้เนาะ เราจะใส่เพียงปากขุมเอง เราจะบ่ใส่ขึ้นไปสูงหรือว่าเต็มจอมันหลาย เพราะว่าเราจะให้อุณหภูมินี่มันวนเวียนอ้อม อ้อมขึ้นไปอยู่ทางเทิง อ้อมขึ้นไปอยู่ทางเทิงแล้วมันจะไหม้ ค่อยร้อน ค่อยร้อนไปแล้วมันจะเกิดเป็นเปลวไฟเอง มันก็จะไหม้พร้อมกัน ไหม้พร้อมกันแล้วก็ไหม้แต่เทิงลงมาลุ่มเนาะ ไหม้บ่อนที่มันมีอากาศ มีอากาศ ความร้อน แล้วก็เชื้อไฟ มันจะไหม้ ไหม้ ไหม้ ไหม้ลงมาแล้วมันจะเฮ็ดให้ถ่านเราได้คุณภาพ แล้วเราจะได้ถ่านออกมาเป็นท่อน เป็นท่อน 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 แบบที่เราเอาฟืนลงไปเลย นี่ก็เป็นวิธี วิธีของเราเนาะ แต่ว่าขุมตัวนี้มันยัง ยังขุดบ่ทันเบิดเทื่อเด้อ แล้วเราจะเจาะ เจาะลงไปต่ำกว่าพื้นทางเทิง แล้วก็เจาะ เจาะรูขึ้นเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่เราก็ต้องขุดลงอีกหน่อยหนึ่ง ขุดลงให้มัน มันเพียงกับ อ่า ปล่องที่เราเจาะไว้หั้นเนาะเจ้า เพราะว่าจะให้มัน มันค่อย อ่า ควันบ่ตีกลับเนาะ อากาศมันค่อยบ่ตีกลับ เราจะขุดลงลุ่มๆ แล้วก็ค่อยลมควันอากาศเข้าไป ให้ควัน อ่า ให้ไฟนี่อยู่ลุ่มเนาะ ให้มันอายอากาศ อายความร้อนเข้าไปเพื่อจะให้มันได้ถ่านคุณภาพ เพราะว่าคล้ายๆคือเราปิ้งซี้นปิ้งปลานี่แหละเนาะเจ้า มันจะ คันเราใช้ไฟหลาย คือเราจุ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  มันจะเป็นการ อ่า ไหม้ก่อนสุกเนาะ คันเราค่อยปิ้ง ปิ้นไปปิ้นมา ปิ้นไปปิ้นมา มันจะปิ้งสุกเสมอกัน แล้วก็แซ่บ มันก็จะบ่ บ่ บ่ไหม้ก่อนสุกเนาะ อืม เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิเอาอันส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งบาดเราจูดไฟหรือว่ามีขบวนการจั่งใดต่อ แล้วเราจะมาบอกท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ขอปิดคลิปไปก่อนเนาะ แล้วก็ฝากนำทุกท่านกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะ ทั้งพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาว ที่กำลังอยากจะเฮ็ดถ่าน อยากจะเฮ็ดเตาถ่านที่ได้คุณภาพ แล้วก็แบบมาตรฐาน แล้วก็เฮ็ดพอได้ใช้หรือว่าเฮ็ดขายก็ได้ เดี๋ยวฝากแหน่เด้อ กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราแด่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปทำคลิปในครั้งต่อไปแล้วก็ต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี